เกมนี้คงเห็นได้ชัดขึ้นนะครับในเชิงการสังเคราะห์ว่ามันกำลังลี่เข้ามาที่เดิมอ่ะมันก็กลับไปที่เดิมอ่ะ นะครับม็อบจะจบม็อบคนดำจะจบที่สนับสนุนโดยเดโมแครตจะจบจบไม่ได้ ถ้าจบไม่มีเหตุอะไรที่จะมาขับไล่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ตอนนี้คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังต่ำลงฮะ เดโมแครตกำลังเอาคะแนนคืนไปให้กับโจไบเดนล่าสุดโจไบเดนก็เป็นคนเดียวฮะ ที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกา สรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามไวรัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจลาจลนะครับเหตุการณ์จอร์จฟลอยด์ซึ่งมีการฉกฉวยโอกาสเอามาเป็นเรื่องของการเมืองการชุมนุมประท้วงการต่อต้านและมีการส่งทหารออกมากลับกลายเป็นเรื่องการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ ชิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้ง <coughs> ทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งกำลังบานปลายและก็มีรายงานล่าสุดว่ามีการซุ่มยิง นะเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตเป็นหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองนายเรื่องนี้คง go so big แน่นอนในสหรัฐอเมริกาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสตาร์ทกันที่อังกฤษฮะ อังกฤษก็ตื่นเต้นเจ้าชายวิลเลียม เผยทรงเป็นอาสาสมัครตอบข้อคลายทุกข์ นะครับ ชาวอังกฤษนะค่อนข้างจะประทับใจนะเนื่องเจ้าชายวิลเลียมนะร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยตอบ ข้อความคลายทุกข์ให้แก่ผู้คนที่ส่ง message เข้ามาปรึกษานะครับในโครงการของพระองค์ท่านนะครับสำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าเจ้าชายวิลเลียมดรุกแห่งเคมบริดจ์นะครับทรงเปิดเผยความจริงพระองค์เป็นอาสาสมัครนิรนามนะครับไม่ให้ประชาชนทั่วไปทราบ ที่ทำโครงการขึ้นมาให้การช่วยเหลือเป็นกำลังใจแก่ผู้ประสบปัญหาผ่านการตอบข้อความทาง Message หรือส่งข้อความไปในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ คุมการระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะก็สร้างความตื่นเต้น นะครับให้กับ คนในอังกฤษเป็นอย่างมาก นะครับในขณะที่ลาตินอเมริกานะครับก็กลับมาใช้มาตรการ ล็อกดาวน์เพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ขณะที่อังกฤษจัด summit ระดมทุนพัฒนา วัคซีน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าบราซิลและเม็กซิโกรายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะ ทำลายสถิตินะครับขณะที่รัฐบาลหลายประเทศในลาตินอเมริกันพยายามที่จะต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการฟื้นมาตรการล็อกดาวน์และก็เคอร์ฟิวด้านอังกฤษเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดเพื่อระดมทุน การพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกนะครับก็ยังไม่หยุดนะครับในขณะที่อินเดียอินเดียปรากฏว่าอ่วมหนัก ติดโควิด สิบเก้า วันเดียวเนี่ยเป็นหมื่นรายนะครับแซงอิตาลีอยู่ในอันดับหกของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอินเดียพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันเดียวเกือบ หนึ่งหมื่น คน นะครับยอดสะสมพุ่งอยู่ที่ สองจุดสามหก แสนรายนะครับแซงอิตาลีขึ้นอยู่ที่อันดับหกของโลกแล้วขณะที่รัฐบาลเตรียมคลายล็อกดาวน์คลุมโควิด สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับและสำนักข่าว บี บี ซี รายงานตรงกันนะครับว่าอินเดียกำลังเผชิญกับมาตรการของโควิด สิบเก้า นะครับที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับผู้ติดเชื้อใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รายทำให้ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งเป็น สองแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แซงอิตาลีขึ้นมาอยู่อันดับหกของโลกเนื่องจากขณะนี้อิตาลีมีผู้ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายขณะเดียวกันก็ บี บี ซี ก็รายงานว่าขณะนี้ระบบสาธารณสุขในเมืองมุมไบเมืองท่าของศูนย์กลาง การค้าฝั่งตะวันตกและก็ฝั่งเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของอินเดียซึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุดในประเทศกำลังรองรับจำนวนผู้ป่วยไม่ไหวแล้วขณะที่โรงพยาบาลต่างๆในกรุงเดลเดลีนะครับเมืองหลวงมีผู้ป่วยแน่นโรงพยาบาลจนแทบไม่มีพื้นที่ว่างฮะซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งอินเดียมีประชากรมากถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านเอ้ย เก้าร้อย ล้านคนนะค่อนข้างเยอะนะอินเดีย นะครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะแออัดนะนะมีคนจนมากนะครับที่ผ่านมามาตรการล็อกดาวน์ก็ไม่ประสบความสำเร็จคนอินเดียไม่ยอมหมอไปทำการตรวจคนป่วยโควิด สิบเก้า ไล่กระทืบหมออีก ในขณะที่ชาวสหรัฐอเมริกา ร่วมปล่อยลูกโป่งรำลึกถึงจอร์จฟลอยด์ขณะที่การประท้วงยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง นะครับ ชาวอเมริกันในรัฐมินนิโซตารวมร่วมกันปล่อยลูกโป่งหลากสีรำลึกการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ขณะที่มีการชุมนุมประท้วงในหลายพื้นที่ยังคงดำเนินไปต่อเนื่องนะครับที่ผ่านมาชาวอเมริกันหลายสิบคน ออกมารวมตัวกันที่สวนสาธารณะในมินนิเอลโพลิสนะครับรัฐ มินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อร่วมปล่อยลูกโป่งหลากสีในการรำลึกถึงจอร์จฟลอยด์ เพื่อเป็นเกียรติแก่การเสียชีวิตของเขาโดนเจ้าที่ตำรวจนะครับลงโทษเกินกว่าเหตุจนถึงแก่ความตายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีการเผาศพในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแต่จนถึงขณะนี้สถานการณ์ก็กำลังบานปลายนะครับในขณะที่จีนก็ เยาะทรัมป์ถอนตัวจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเป็นอาการ เสพติดฉีกสนธิสัญญานานาชาตินะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าทำเนียบขาว ไม่สนใจคำเตือนของผู้เชี่ยวชาญนะครับส่งยาต้านมาลาเรียไปให้บราซิลใช้ในการรักษาโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อในดินแดนแซมบ้าทะยานขึ้นอีกเป็นอันดับสี่ของโลกแล้วขณะที่ปักกิ่งโจมตีขณะที่ทรัมป์ ประกาศตัดขาดจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่าอเมริกันเสพติดการถอนตัวจากองค์กรนานาชาติและฉีกสนธิสัญญาระหว่างประเทศนะครับด้านสื่อญี่ปุ่นรายงานว่ารัฐบาลเตรียมเปิด รับนักเดินทางธุรกิจจากสี่ชาติที่จะควบคุมการระบาดได้แล้ว ซึ่งมีไทยรวมอยู่ด้วยฮะซึ่งปรากฏว่าข้อมูลจาก เอ เอฟ พี ปัจจุบันฮะโรคภูมิภาคลาตินอเมริกันนั้นก็มีผู้ติดโควิด สิบเก้า กว่า หนึ่ง ล้านคน ซึ่งรวมถึงรวมราวครึ่งหนึ่งอยู่ในบราซิลขณะที่ติดโควิดในอันดับสี่ของประเทศนะครับผู้เสียชีวิตจากโรคนี้มากที่สุดด้วยตัวเลข สองหมื่นเก้าพัน คนรองจากสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็อิตาลีเท่านั้นยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็เกือบเจ็ดล้านคนแล้วนะฮะ พุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะผมเคยเรียนไว้นะในเชิงสถิติหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีโอกาสขึ้นที่ เก้าถึงสิบ ล้านคนในเชิงสถิติและหลังวันที่ หก พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็เตรียมรับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก และก็คนมีชื่อเสียงล่าสุดในสหรัฐอเมริกาก็มีการเตือนนะว่ากำลังจะเกิดน้ำท่วมใหญ่และพายุกำลังจะเข้ามา ในประเทศในส่วนของสหรัฐอเมริกากำลังมีการเตรียมพร้อมรับมือพายุครั้งใหญ่ ในขณะที่โจไบเดนนะครับ มีจำนวนผู้แทนไบเดนมีจำนวนผู้แทนพอเสนอชื่อเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนมีจำนวนผู้แทนมากพอที่จะถูกเสนอชื่อขึ้นเป็นตัวแทนของประธานาธิบดีฝั่งเดโมแครตอย่างเป็นทางการปูทางสู่การประจันหน้ากับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน ผู้สมัครนะครับจำเป็นจะต้องมีผู้แทนอย่างน้อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับในมือเพื่อให้ได้รับการเสนอชื่อโจไบเดนผ่านเงื่อนไขดังกล่าวนะครับ ผลการเลือกตั้งก็ออกมานะในวันศุกร์ที่ผ่านมาจากเจ็ดรัฐนะครับเขตโคลัมเบียจากการเลือกตั้งขั้นต้นเมื่อต้นสัปดาห์ความสำเร็จดังกล่าวก็มีการจัดเพียงพิธีหลังจากที่ไบเดนนะครับกลายเป็นตัวแทนเพียงคนเดียวนะครับ เมื่อคู่แข่งหลักของเขาอย่างเบอร์นีเซนเดอร์วุฒิสมาชิกรัฐเวอร์มอนต์นะครับถอนตัวจากการเลือกการแข่งขันในเดือนเมษายนนะก็นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับที่ผมเอามาเล่าก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวผมจะมาพ่วงให้จบนะครับ ในขณะที่ตำรวจ ปราบจราจรฮะที่ในนิวยอร์กลาออกยกพวงนะ ก็โต้เพื่อนตำรวจโดนพักงาน ผลัก ชายประท้วงจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับตำรวจปราบจราจรเมืองบัฟฟาโลนะครับรัฐนิวยอร์กห้าสิบเจ็ดนายพร้อมใจกันลาออกยกหน่วย ประท้วงเพื่อนตำรวจสองนายโดนสั่งพักงานโดยไม่มีเงินตอบแทนนะครับหลังจากผลักชายผู้ประท้วงอายุเจ็ดสิบห้าปี คนหนึ่ง ล้มลงจนนองเลือดเจ็บหนักนะครับสำนักข่าว บี บี ซี และก็สำนักข่าว The Sun รายงานว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับสังกัดทีมรับมือเหตุฉุกเฉินสำนักงานตำรวจบัฟฟาโลนะครับ รัฐนิวยอร์กห้าสิบเจ็ดนายพร้อมใจกันลาออกยกหน่วยนะครับนะเพื่อต้องการประท้วงไบรอัน ร็อกวูดฮะผู้บังคับการตำรวจเมืองบัฟฟาโลที่สั่งพักงานตำรวจสองนายในหน่วยนี้ซึ่งทำร้ายชาย วัยเจ็ดสิบห้าปีคนหนึ่งจนศีรษะกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บรุนแรงแล้วก็อาการสาหัส นะครับจนถูกนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนในวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา คลิปวิดีโอมีการแชร์กันในโลก โซเชียลนะครับแสดงให้เห็นเหตุการณ์ขณะที่ชายสูงอายุดังกล่าวได้เดินทางไปหากลุ่มตำรวจที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อจะสลายการชุมนุมเรียกร้องให้เกิดความเป็นธรรมแก่จอร์จฟลอยด์และต่อมาตำรวจปราบจลาจลสองนายได้ผลักนะผู้สูงอายุ คนนี้ล้มลงจนนอนนิ่งในสภาพเลือดไหลบริเวณศีรษะนะฮะรายงานว่าตำรวจหน่วยปราบจลาจลที่บัฟฟาโลจำนวนห้าสิบเจ็ดนายพร้อมใจกันลาออกจากหน่วยแต่ไม่ได้ลาออกจากการเป็นตำรวจนะครับ โดยนายจอห์นนะครับอีวานประธานสหภาพตำรวจในเมืองบัฟฟาโลนะครับกล่าวกับนักข่าวหนังสือพิมพ์ Buffalo News ว่าจุดยืนของเราคือตำรวจเหล่านี้ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของ รองผู้บัญชาการตำรวจเมืองบัฟฟาโลนะครับ ที่สั่งให้เคลียร์พื้นที่บริเวณจัตุรัสของเมืองสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วงที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจอร์จฟลอยด์นะครับ ถ้าดูข่าววันนี้ทั้งหมด ท่านผู้ชมจะเห็นอะไรอันหนึ่ง นะครับซึ่งไม่ใช่แค่นี้นะฮะ ปรากฏว่าเพื่อนผมที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะชื่อต๊อกเนี่ยเรียนมงฟอร์ดด้วยกัน โทรศัพท์มาบอกว่าที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ <coughs> กำลังเกิดเรื่องใหญ่เกิดขึ้นสองเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง มีพายุ นะฮะตอนนี้ก็มีการประกาศเตือนในสหรัฐอเมริกาในหลายมลรัฐว่าจะมีพายุเข้าและอาจจะเกิดน้ำท่วม นะครับในรัฐต่างๆนี่ก็มีการเอาไม้อัดไปปิดไปหมดนะ เกรงว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็เกิดการจลาจลแล้วก็เกิดการปล้นสะดมนี่คือเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาประการที่สอง จู่ๆก็มีตำรวจฮะ จำนวนสามนายถูกยิง หนึ่งนายเสียชีวิตและอีกสองนายได้รับบาดเจ็บสาหัส ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะในขณะที่กำลังมีการชุมนุมประท้วงขณะที่เกิดโควิด สิบเก้า ก็มีชุมนุมประท้วงจากชุมนุมประท้วงสิ่งที่ตามมาก็คือมีการยิงตำรวจจากการยิงตำรวจแต่พื้นฐานที่มันเดินไปก็คือยังคงมีการหาเสียง นะครับในส่วนของพรรคเดโมแครตและก็รีพับลิกันต่อไปเพื่อเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในขณะที่มีทั้งการประท้วง และก็มี โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เรื่องของคนดำอย่างจอร์จฟลอยด์ที่เสียชีวิตไปนะครับก็ถูกตำรวจเอาหัวเข่ากดคอจนกระทั่งเสียชีวิตตอนนี้ตำรวจทั้งหมดถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและโดนย้าย นะครับที่สำคัญ นะครับก็จะมีการเผาศพซึ่งหลังจากเผาเรียบร้อยเนี่ยเหตุจะจราจรเนี่ยก็คงยากขึ้นแต่คราวนี้หนักขึ้นกว่าเดิมเพราะตำรวจถูกลอบสังหาร นะครับ สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาในเชิงปรากฏการณ์ถ้าดูไปก็พิพากษ์วิจารณ์กันไปตอนนี้คนในสหรัฐอเมริกาเริ่มรู้นะฝรั่งเริ่มรู้แต่ก็รู้ยังไม่ค่อยมากคิดว่าดูในเชิงปรากฏการณ์เรื่องจอร์จฟลอยด์เสียชีวิตบานปลายไปยิงตำรวจนะฮะและตำรวจก็มาทำร้ายประชาชนไปทำร้ายคนขาวจนกระทั่งเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นผมเรียนท่านผู้ชมมาเรียนหุ้นส่วนมาหลายครั้งนะหุ้นส่วนคงทราบกันดีว่าหลักที่เกิดขึ้นตอนนี้ หลักที่เรียกว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเป้าหมายสูงสุดของยุทธศาสตร์ คือชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้เปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ เกมนี้คงเห็นได้ชัดขึ้นนะครับในเชิงการสังเคราะห์ว่ามันกำลังลี่เข้ามาที่เดิมอ่ะมันก็กลับไปที่เดิมอ่ะ นะครับม็อบจะจบม็อบคนดำจะจบที่สนับสนุนโดยเดโมแครตจะจบจบไม่ได้ ถ้าจบไม่มีเหตุอะไรที่จะมาขับไล่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ตอนนี้คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังต่ำลงฮะ เดโมแครตกำลังเอาคะแนนคืนไปให้กับโจไบเดนล่าสุดโจไบเดนก็เป็นคนเดียวฮะ ที่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนายประธานาธิบดีในสหรัฐอเมริกา สรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามไวรัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจลาจลนะครับเหตุการณ์จอร์จฟลอยด์ซึ่งมีการฉกฉวยโอกาสเอามาเป็นเรื่องของการเมืองการชุมนุมประท้วงการต่อต้านและมีการส่งทหารออกมา กลับกลายเป็นเรื่องการเมืองการเมืองคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามในเชิงปรากฏการณ์มันยังไม่จบต้องใช้เวลาในการต่อสู้อีกยาวนานพอสมควร และสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า หลังจากนี้เราคงจะเห็นตัวเลขโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นฮะในสหรัฐอเมริกามัวแต่ไปยุ่งของการชุมนุมแต่ การชุมนุมนั้นมีการรวมคนหมู่มากแต่ฝรั่งก็กลับมาใส่หน้ากากฮะแล้วก็เชื่อว่าโควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้นตอนนี้โควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกามีคนเสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่งแสน คนและมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้น และที่สุดในเรื่องนี้ก็คือผมเคยเรียนไว้ในเชิงการสังเคราะห์ว่า เรื่อง Social Distancing ที่องค์การอนามัยโลกบอกไว้ ว่ามีความจำเป็นต้องเว้นระยะห่างทางสังคมผมบอกว่า ง่ายมากใส่หน้ากากนะครับไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมไทยก็ไม่จะมีความจำเป็นจะมาด้งมาดิ้นเลยเรื่องเว้นระยะห่างทางสังคมใส่หน้ากากจบปรากฏว่าล่าสุดองค์การอนามัยโลกออกมาบอกว่า พลิกฮะบอกว่าไม่ต้องใส่หน้าเอ่อไม่ต้องใส่ไม่ social distancing ก็ได้ให้ใส่หน้ากากออกจากบ้านในพื้นที่สาธารณะแค่นั้นก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ถ้าเข้าใจหลักในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับเราจะรู้ทันทีว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้าเข้าใจอดีตเข้าใจปัจจุบันและแน่นอนเราจะหลังอย่างรู้ถึงอนาคตนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมีที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วี หก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท vihoknews ครับ